ขออนุญาตสอบถามกลับก่อนนะ
มา
มาจากมหาลัยอะไรครับ
มาจากศิลปากรค่ะ
ศิลปากรโอเคเข้าเรื่องกันเลย
ก็คือปกติพี่ขายหน้าร้านอย่างเดียว
โอเคครับ
หน้าร้านด้วยครับก็มีออนไลน์บ้างแต่ไม่เยอะ
หรือว่า ออนไลน์บ้างแต่เยอะ
แต่เพราะเคยทำออนไลน์มาก่อน
เหรอคะ
ใช่
ปกติคือออนไลน์นี่คือแบบ Facebook หรือว่าเป็น
Facebook ครับที่จะขายหน้า Facebook ขายในโลกออนไลน์ในพวกTikTok อะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยหนึ่งนะแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วเพราะว่ามันไม่พอหน้าร้านมีลูกค้าเยอะ
อืมเยอะ
แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าแทบหมดแล้ว
อ๋อ
ครับผม
แสดงว่าเว็บแบบยูอมูเลตหรือว่าเว็บพระที่ลง
อยู่ก็มันเอาอย่างงี้ถ้าเกิดความถามความคิดเห็นพี่ตอบให้ได้
พี่รู้จักเว็บไหนบ้างครับ
เลย เว็บไหนก็มียูอมเลยกับ G พาเครื่องแค่นั้นเองครับผมเป็น2เว็บเนี้ยแล้วก็มีเว็บท่าพระจันทร์ที่เป็นเว็บหลักๆแต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้เข้าไปในเว็บเพราะว่าส่วนผมมันจะมีพวก YouTube มี TikTok ของผมอยู่แล้วมันลูกค้าก็จะมาจากตรงนี้แหละก็จะเข้ามาจากตรงนี้เพราะว่าเรามีแฟนเพจเรามี
อืม
FC ของเราเองแล้วก็จะมีการกดไลค์กดแชร์ออกไปคนก็จะเห็นเยอะครับ
โอเค
ครับ
แสดงว่าปกติลูกค้าที่พี่หาได้คือมาจากโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับโซเชียลมีเดีย 100% เลย
เหรอคะ
จนในปัจจุบันเนี้ยโลกที่เร็วที่สุดคือ TikTok
อืม
ผมก็จะตาม TikTok มานั่นแหละมาจาก Facebook แล้วก็มา TikTok แฟนเพจอะไรพวกนี้ครับ
ถ้างั้นขอถามความคิดเห็นพี่เกี่ยวกับพวกเว็บพระได้ไหมคะ
ได้ครับ
ว่าพี่ว่ามันน่าเชื่อถือไหมหรือว่ามันควรจะเข้าไป
น่าเชื่อถือ 100% ครับเพราะว่าในเว็บเนี่ยเขาจะมีกฎของเขาอยู่แล้ว ถ้าเป็น ส่วนในปัจจุบันเนี้ยผมว่าในโลกออนไลน์มันจะขายไปทาง TikTok ซะส่วนใหญ่ คือเร็วที่สุดอะ อย่างเว็บ
คือเว็บยูนี่คือไม่มีตัวกลางแต่ว่าเป็นโอนกันเองระหว่างลูกค้าเหรอ
เว็บยูใช่ครับ
แต่ว่าเว็บจีก็คือจะ
ก็มีเว็บสองเว็บเนี้ยอย่างแรกเลยคุณจะได้พระแท้
อืม
ที่คุณเข้าไปดูเนี่ยครับคุณ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีการการันตีกันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
คือก่อนที่คนจะลงนี่คือเว็บเขาการันตีแล้ว
ใช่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 ถูกต้องเว็บเขาต้องการันตีก่อนว่าuser ใครก็รับผิดชอบตัวเองด้วยถ้าไม่งั้นถ้าเกิด user มีปัญหาเขาก็จะดีดคุณออกไปเลย เขากลายเป็นคุณเป็นคนมีปัญหาไปเลยถูกไหมฮะ
วิธีที่เขาการันตีนี่เขายังไงครับต้องเอาพระไปให้เขา
พระเนี่ยมันต้องถ่ายรูปลงมาอยู่แล้วครับ 100% ถ่ายรูปให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
แล้วคราวนี้ก็ไปสแกนกันในนั้นอยู่แล้ว ยังมีคนดูเว็บอยู่แล้วครับ
อ๋อเป็น
อ๋อ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของ แล้วพี่เคยใช้แบบประมูลในเว็บบ้างไหมคะ
ตัวผมเองเหรอตัวผมเองไม่เคยถ้าเป็นเมื่อก่อนมีประมูลแต่ณปัจจุบันนี้ผมคิดว่าการซื้อขายแบบประมูลเนี่ยมันมีอะไรที่หลายอย่าง จากการที่เราดูอะ สมมุติว่าพระเนี่ย แสงสีมันอาจจะเปลี่ยนไปได้จากความจริง
เวลาถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือจริงๆผมอยากซื้อหน้างานมากกว่าในความรู้สึกของผมนะ
ค่ะ
แต่คนอื่นเขาก็อาจจะดูในรูป ได้แต่ตัวผมอยากดูหน้างานมากกว่าเพราะส่วนมากเวลาผมซื้อพระลูกค้าผมจะเชิญที่หน้าร้านเลยเอาพระองค์จริงมาดูกันแล้วก็ตัดสินใจจ่ายตังค์แล้วจบไปเลย
อืม อืม
นะที่นี้คือจ่ายผมจ่ายตังค์แล้วมันจะเก๊หรือแท้ผมรับผิดชอบตัวเองอยู่แล้ว คุณสามารถใช้เงินได้เลยจะกี่แสนก็แล้วแต่ ครับ
อืม ไหม
มีคำถามอะไรไหมเดี๋ยวพี่ตอบให้ เพราะว่าเว็บพระเนี่ยมันเป็นเว็บสำคัญนะสำหรับตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันคืออีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนเข้ามาอยู่ในวงจรนี้
ใช่ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น messenger คนขับมอเตอร์ไซค์วินเจ้าของธุรกิจบางอย่าง ออกมาทำตรงนี้เยอะ
จริง
ครับ ได้ยินดีมาได้เลยแล้วก็ทุกคำถามนะครับผมว่าผมเป็นคนที่ตอบชัดเจนอยู่แล้ว มีอะไรอีกสักไหมมีอะไรเดี๋ยวพี่ตอบให้เลยทีเดียว
อืม
ถ้าเราไม่มีพี่มีอ่ะพี่มีให้คนละอัน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับเชิญครับเป็นสติกเกอร์ 3M นะติดรถได้เลยครับ ยินดีครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับยินดีครับยังไงอย่าลืมกดติดตามพี่นะ
ได้ครับได้
ฝากไว้ในช่องฟิต